มาจ้ะ มื้อนี้สิพามาแกะพิมพ์เด้อจ้ะ พิมพ์พระทรงเครื่องเด้อจ้ะ หน้าตักจักนิ้วก็พ่อลืม 9 นิ้วจ้ะ หน้าตัก 9 นิ้วเด้อพี่น้อง
เป็นองค์ปฐม
เป็นองค์ปฐมเด้อจ้ะ เอา เฮาเฮ็ดรูปไว้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมาแกะพิมพ์เด้อ เจ้า สมมุติเจ้ามาเบิ่งว่าสิเป็นแบบใด ข้างในนี่ นี่คือเป็นพิมพ์ไฟเบอร์เด้อจ้ะ เนี่ย พิมพ์งานของเฮา เฮาถอดพิมพ์เป็นพิมพ์ไฟเบอร์จ้ะ จะทนนะจ้ะพี่น้อง จะทนกว่าพิมพ์ปูนเด้อพี่น้อง ใส่คีมตัดลวดเด้อพี่น้องเด้อ คอยแกะออกทีละช่องเด้อจ้ะ ทีละช่องที่เฮามัดไว้ <coughs> ก่อนหน้านี้เฮากรอกเป็นขี้ผึ้งนะพี่น้อง เฮาต้องมัดแน่นๆ กันขี้ผึ้งไหลเนาะพี่น้องเนาะ เวลาแกะก็จะแกะยากจักหน่อยนึง เป็นพระองค์ปฐม 9 นิ้วพี่น้อง ออกหมดแล้วจ้ะพี่น้อง ลวดออกหมดแล้ว นี่แกะออกก็จะเป็นพิมพ์ยางอีกชั้นหนึ่งพี่น้อง อีกชั้นหนึ่งพี่น้อง นี่พิมพ์ยาง เนี่ย แกะอันนี้ พิมพ์ไฟเบอร์ของเฮาเนี่ย วิธีการลอกเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยๆ ลอกเด้อพี่น้อง ลอกแฮงบ่ได้เด้อ ขี้ผึ้งจะหักนาน พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เป็นมืดๆ แหน่จักหน่อยพ่อ นี่พี่น้องเบิ่ง คอยลอก นี่พิมพ์ยางเด้อพี่น้อง พิมพ์ยางนี่จะซอยเก็บรายละเอียดของงานเฮานะพี่น้องนะ ยางซิลิโคนพี่น้อง เนี่ย นี่แหละพี่น้องก็จะได้พระแต่ละองค์เนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละ นี่ได้แล้ว เฮาก็จะเก็บไว้ ให้เขาล็อกปั๊บโลดพี่น้อง กันยางบิดเบี้ยวเด้พี่น้อง เฮาต้องเก็บดีๆ เด้ เก็บบ่ดี พิมพ์เสียยากอีกพี่น้อง พิมพ์เสียหาย ลอกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ด้านหน้าด้านหลัง จบพี่น้อง เก็บพิมพ์ สลัด สลัดก่อนพี่น้อง นั่นแหละ เขาล็อกปั๊บโลด เอา บัดทีนี้สิถ่ายเบิ่งใกล้ๆ เด้อ มืดจักหน่อยพี่น้อง มืดเนาะ มืดบ่ สมมุติเจ้าว่า นี่อ้อมองค์เพิ่น นี่แหละจ้ะองค์ปฐม 9 นิ้วพี่น้อง 9 นิ้วพี่น้อง ด้านหน้าด้านหลังเบิ่งพี่น้องเบิ่ง บัดทีนี้เฮาได้หุ่นขี้ผึ้งนี้แล้ว เฮาก็จะเอาไปแต่งเด้อพี่น้อง แต่งแบบใดวะติ แต่งให้เพิ่นคือเป็นคือจั่งหุ่นต้นแบบอะพี่น้อง มืดไหม นี่จะหันหน้าให้น้อยนึงจะได้แจ้งๆให้แต่งให้เพิ่นสวยงามคือจังหุ่นต้นแบบเนาะพี่น้องเนาะแขนเพิ่นเฮาก็แยกได้พี่น้อง แยกเป็นอะไรเนาะจ้ะ นี่เอาจะ mark ไว้นี่เห็นบ่พี่น้องเจ้าเห็นบ่นี่เป็นขีดนี่ mark ไว้ยามเฮาต่อเฮาก็จะได้ฮู้จุดต่อเนาะพี่น้องเนาะเอาซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ ได้เห็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ หุ่นขี้ผึ้ง พระองค์ปฐมพี่น้อง9 นิ้วจ้ะ